Birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
อีกทีดิ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
อีกที
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
ขอสามชาหน่อย
Happy birthday to you.
จ้าจ้าจ้า
Happy
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
เออ เจ๊ก๊อฟใส่เอวหน่อยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Happy birthday to you.
เฮ้ย เออ
Oh, happy birthday to you.
จ้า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 
Oh, happy birthday, happy birthday, happy birthday to
อี
ไปไปไป
you. Happy birthday to you.
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
นติกัมมังมโนกัมมังฮะ
อืม อวยพรก็พอ
อ๋อไม่ใช่อาจารย์ยอดใช่ไหม
ไม่ใช่
<laughs> ให้แกอธิษฐานก่อนอวยพรทีหลัง
จ้ะ
ผม
อ่า
พอดีพอดีวันนี้แฟนแฟนเข้ามา
เดี๋ยวเดี๋ยว
เปิดตัวแฟนเลยวันนี้วันเกิดเจ๊ก๊อฟน้องปอยมังคุดเพชรฮะโอ้โห
เดี๋ยว ผมในนามตัวแทนของพี่ๆน้องๆแล้วก็ทีมงานมังคุดเพชร
ครับ
โอ้โห
นะฮะยังไงก็ ขออำนวยอวยพรให้กับคู่บ่าวสาวคู่นี้
อ่
วาย
จงฮะใช่ไหม
า
เจ๊ก๊อฟคนเดียวพอ
อ๋อไม่ใช่เหรอ
เลิกงามยามดีฮะปอยสวมแหวนแล้วนี่เฮ้เป็นไง
โอ้โห สีสีมือดีคือมือสันวันดี
เฮ้ยโอ้ยโอ้ยดูดิ ผัวเมียเขาเล่นกันอย่างนี้เหรอ
เขาเล่นหน้าเวทีอย่างนี้แหละ
เออ น่ารักน่ารัก
อ๋อ
อ้าวมีสบายด้วย
โอ้โห
ยังไงก็ขอให้น้องก๊อฟจงมีแต่ความสุข
ครับผม
ครับผม
คิดหวังสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนา
อ่า
อย่าเจ็บเกินคนอย่าจนเกินใคร
อ่า
คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ใหญ่ๆเท่าแขน
โอ้โหอะไรใหญ่ฮะ
ยังไงก็ หมายถึงกำลังกำลัง
อ๋อกำลังอ่า
กล้ามกล้ามขอบคุณด้วยกันแล้วกันขอบคุณทุกท่านนะฮะ
เดี๋ยวให้ว่า
ครับผม
ให้น้องปอยใช่ไหม
น้องปอยอวยพรสักนิดหนึ่ง
อ่าน้องปอยอวยพรพี่ก๊อฟหน่อย หอมแก้มด้วยอ้าวเป็นเรื่องแล้ว
เฮ้ยอวยพรก่อนแล้วหอม
เนื้อคู่กันแล้วก็คงไม่แคล้วกันไปได้
เออ อ่าประธานอภัยทุกคนด้วยแล้วกันกำลังเสียเวลากับคู่บ่าวสาวคู่นี้อยู่นะฮะ
อ่า ขอให้
เอ้ยมองตาด้วยเป็นไง
ขอให้ นายธนาพรเกี้ยมพันธ์นะ
โอ้โหเป็นเรื่องฮะ อันนี้คือเขารู้เขารู้กันยันไส้ยันพุงอ่า
เอาดีๆอวยพรดีๆอาจารย์แมน
อ่าอวยพรดีๆ
ขอให้พี่ก๊อฟนะครับ ประสบความสำเร็จในชีวิต
นี
แล้วก็ร่ำรวยเงินทอง
่
มึงจะร้องทำไมเนี่ย
นะฮะ
เออมึงจะร้องทำไม
<laughs> มีมีแฟนแล้วรอ
เช่นปล่อยอ้าเป็นไงล่ะ
แล้วก็ไม่เจ็บไม่จน
ป้าเล็กไม่ต้องขำป้าเล็กไม่ต้องขำ
นะครับ
มึงเหมือนอาจารย์แมนว่ะ
คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนานะครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับกอดดิกอดหอมแก้มหน่อยเออ เออ
โอ้โหปอยหอมกลับปอยหอมกลับ
โอ้โห
โอ้โห
ยอมได้ไงเนี่ย
โอ้ย
อ่ะ มึงขึ้นมาเดี๋ยวกูลงไปดูดปากเองเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวของเขาของเขาเออ
ต้องใช่ไหมอ๋อของเขาโอเคโอเคหยอกหยอกนะ น่ารักมากเลยเค้กวันนี้
อ่า มีความสุขมากๆแล้วกันนะฮะ
โอเคขอบคุณครับขอบคุณเจ๊ก๊อฟครับ
อ่า ครับ ขอไม้หน่อยเขาขอไม้เขาไม่ได้ขอมือ
ขอไม้หน่อย
ไม่ให้ไง อยากจะดูว่าแข็งหรือเปล่า
<laughs> มีอย่างงี้ด้วย
คะไม่แข่งก็ขอขอบคุณนะคะ ทางมังคุดเพชรโปรโมชั่นทุกท่านนะคะ
ครับผมยินดีครับยินดีครับ
นักร้องนักดนตรีทุกท่าน แล้วก็
ครับ
เอ่อนางรามเพชรโสภาพรพรหม
อย่าพูดที่ผมร้องไห้แล้ว
แล้วก็แก้วศรีเพชรนะคะ
<laughs>
แล้วก็ขอบคุณแม่ปอยนะคะ แล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านที่เซอร์ไพรส์
อ่า
ใครครับ
วันเกิดให้ในวันนี้ จริงๆจะไม่ได้มาแล้วนะ แต่ว่า
หวานเจี๊ยบ
เดี๋ยวเขาจะเสียความตั้งใจอ่ะ ก็เลยมานะคะ เดี๋ยวนี้ก็ต้องรีบกลับไปโรงพยาบาลต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
อ่าขอบคุณครับ Happy Birthday พี่ก๊อฟด้วยแล้วกันครับผม
ครับขอบคุณในสังคมมีมากนะฮะ
<laughs> เดี๋ยว
ใช่ไหมไม่ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้โห
เอาเหรอ
ถึงขั้นจำชื่อได้
มึงมาสะกิดกูทำไมนะก่อน <laughs> ไปเอออ่ะยังไงก็ผ่านพ้นไปด้วยดียังไงก็ขอให้ ไปที่ไหนแกก็ตามให้แรงเชียร์แรงใจตลอดเลย
อ่า ครับ
อ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับช่วงนี้ให้น้องๆนางรำดื่มน้ำดื่มท่ากันเสร็จแล้วมาสนุกสนานกันต่อเริ่มต้นกันด้วยดิซิง